ผิวใสทั้งตัวไม่กลัวแดด ไม่แก่ ไม่เกรียม ไม่กร้าน ดื่มแล้วบลิงก์เลย แดดเมืองไทยไม่ว่าฤดูไหนก็ทั้งแรงทั้งร้อน ออกจากบ้านแต่ละทีก็ต้องคิดแล้วคิดอีก แถมนอกจากความร้อนแล้วเนี่ยยังพ่วงไปด้วยอันตรายต่างๆอีกด้วยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นรังสี UVA ที่ทำร้ายผิวลึกไปถึงชั้นหนังแท้ ทำลายคอลลาเจนและอิลาสติน รังสี UVB ที่ทำลายผิวชั้นหนังกำพร้า ทำให้ผิวไหม้แสบแดง และไม่ว่าจะอยู่ในอาคารหรือกางร่มก็ไม่ช่วยได้เท่าที่ควร แถมรังสีพวกนี้ยังมาจากจอคอมพิวเตอร์และหลอดไฟได้อีกด้วยนะคะ เราจึงควรปกป้องผิวของเราไม่ว่าจะเป็นการทาครีมกันแดด บำรุงผิว หลีกเลี่ยงแดดจัดๆ หรือปกป้องผิวและฟื้นฟูจากภายในด้วย อาวิยองกลูตาออเรนจ์ ผงชงกลูตาผสมเรดออเรนจ์ นวัตกรรมเครื่องดื่มเพื่อผิวกระจ่างใส ปกป้องและฟื้นฟูผิวจากแสงแดดและรังสี UV การทำงานหลักๆของเขาก็คือ เพิ่มการสร้างเม็ดสีผิวกระจ่างใส ลดการสร้างเม็ดสีผิวหมองคล้ำ คืนสารต้านอนุมูลอิสระให้ผิว และลดผิวอักเสบแดงจากรังสี UV ประกอบด้วย 1. แอลกลูตาไทโอน สกัดจากเซลล์ของยีสต์ทอทูล่าในรูปแบบ Reduce ที่ไม่ผ่านการตกแต่งพันธุกรรม ร่างกายสามารถดูดซึมผ่านผนังลำไส้ได้ และมีงานวิจัยรองรับว่าปลอดภัยสุดๆ ค่ะ สีผิวของเราเนี่ยเกิดจากร่างกายเราอ่ะจะนำกรดอะมิโนไทโรซีนมาสร้างเม็ดสีผิวก็คือ 1. ฟีโอเมลานีนก็จะมีสีเหลืองหรือแดงทำให้ผิวสีอ่อน กระจ่างใส และ 2. ยูเมลานีนมีสีเข้มทำให้เกิดสีผิวเข้มคล้ำ เมื่อร่างกายโดนแดดรังสี UV จะไปกระตุ้นเอนไซม์ไทโรซิเนสเร่งการสร้างเจ้ายูเมลานีนเนี่ยทำให้เกิดสีผิวหมองคล้ำ แอลกลูตาไทโอนพระเอกของเราสามารถยับยั้งการทำงานของเอนไซม์ไทโรซิเนสได้ทำให้การสร้างยูเมลานีนที่ทำให้เกิดผิวหมองคล้ำเนี่ยลดลงนั่นเองค่ะ ส่วนผสมตัวที่2 antioxidant จากสารสกัดจากส้มสีแดง 3 สายพันธุ์ที่ประเทศอิตาลี ซึ่งเป็นสายพันธุ์ดั้งเดิมและเก็บเกี่ยวตามฤดูกาลใช้วิธีสกัดด้วยน้ำที่อุณหภูมิไม่เกิน 40 องศา เพื่อคงคุณค่าให้ได้มากที่สุด ส่วนผสมตัวที่ 3 เซรามายสกัดจากจมูกข้าวญี่ปุ่น ซึ่งเซรามายเนี่ยเป็นองค์ประกอบหลักของไขมันธรรมชาติในผิวถึง 60% การเติมเซรามายเข้าไปจึงเป็นการเติมความชุ่มชื้นแก่ผิวของเรา ส่วนผสมตัวที่ 4 วิตามินซีช่วยต้านอนุมูลอิสระเสริมความกระจ่างใส และสุดท้ายวิตามิน B3 ช่วยลดการสร้างเม็ดสีผิวหมองคล้ำ ขอย้ำเลยนะคะว่าส่วนผสมทุกตัวไม่มีการตัดต่อทางพันธุกรรม ไม่ใช้แอลกอฮอล์ในการสกัดเลยได้รับมาตรฐานฮาลาล มีความปลอดภัย มีงานวิจัยรองรับว่าร่างกายสามารถดูดซึมได้จริง 1 ซองมี 18 แคลเท่านั้น รสและกลิ่นมาจากส้มธรรมชาติไม่ปรุงแต่งใดๆ ชงดื่มต่อเนื่องทุกวันจะผสมน้ำผึ้งน้ำส้มสดก็ได้ ดื่มในตอนเช้าก่อนจะออกแดดหรือทานก่อนนอนเพื่อฟื้นฟูผิวจากแสงแดดที่เราได้รับทั้งวันก็ได้ค่ะ ผิวใสทั้งตัวไม่กลัวแดด ไม่แก่ไม่เกรียมไม่กร้าน ดื่มแล้วบลิงก์เลย